แพรว เสียงของอาทิตย์นุ่ม ลึกและหนักแน่น จนแพรวารู้สึกอบอุ่น ราวกับเธอได้รับการโอบกอดในรอบหลายปี ลุงอาทิตย์ เธอตอบเขากลับ และจับมืออาทิตย์ไว้โดยไม่ได้คิดจะปัดมือเขาออกเลย ในวินาทีนั้นไม่รู้เพราะพิษไข้หรือบรรยากาศพาไป ทั้งคู่ต่างสบตากัน ก่อนที่แพรวาจะค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ เป็นการส่งสัญญาณ สัญญาณที่ไม่ต้องมีเสียงใดๆ อาทิตย์โน้มหน้าเข้าไปใกล้เธอ จนลมหายใจสัมผัสกันอย่างช้าๆ เรื่องลูกสะใภ้ผู้น่ารัก แสงสุดท้ายของวันค่อยๆลับหายไปหลังตึกสูง บรรยากาศในคอนโดมิเนียมสมัยใหม่ที่นัทและแพรวาอาศัยอยู่ ดูสว่างไสวด้วยไฟประดิษฐ์ แต่กลับแผ่ความเย็นเยียบ แพรวนั่งคนเดียวบนโซฟาหน้าทีวีขนาดใหญ่ จิบไวน์แก้วเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงเครื่องปรับอากาศดังแผ่วเบา แทนที่เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะที่เคยมีชีวิตชีวา เธอมองดูรูปแต่งงานบนผนัง ที่ซึ่งทั้งคู่ยิ้มอย่างเปี่ยมสุข ความทรงจำนั้นรู้สึกห่างไกลออกไปทุกที นัททำงานในบริษัทจากการลงทุนชั้นนำ ความมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง Managing Director ทำให้เขาต้องฝ่าฟันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เขาออกจากบ้านก่อน7 โมงเช้า และมากลับถึงบ้านหลัง3 ทุ่ม บางคืนก็กลับมาพร้อมกลิ่นสุราคลุมโทน และความเหนื่อยล้าที่เห็นได้ชัด ในสายตาแพรวา เขาไม่ใช่นัทคนรักของเธออีกต่อไป แต่เป็นหุ่นยนต์นักทำงานที่พูดแต่เรื่องเป้าหมาย โบรกเกอร์ และผลประกอบการ การสนทนาระหว่างพวกเขาลดหายไป เหลือเพียงเรื่องพื้นฐาน กินข้าวหรือยัง วันนี้ทำงานเป็นไงบ้าง ซึ่งมักจะได้คำตอบสั้นๆว่า ปกติครับ เหนื่อย เสาร์อาทิตย์นี้ว่างไหม ไปกินข้าวข้างนอกกันไหม อาทิตย์มักจะตอบเสมอว่า ไว้สัปดาห์หน้านะ เดี๋ยวดูตารางงานก่อน เธอรู้สึกเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้าน ที่เขากลับมาใช้พักผ่อน เธอเริ่มเก็บกด ความรู้สึกว่าไม่สำคัญ ไม่ถูกเติมเต็ม และโดดเดี่ยวเริ่มกัดกร่อนจิตใจเธอทุกวัน ในอีกฟากหนึ่งของเมือง ที่บ้านหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นไทยของอาทิตย์และวัน ก็มีบรรยากาศไม่ต่างกัน วันหลังจากที่ลูกชายแต่งงานออกไป ก็รู้สึกว่าบทบาทของเธอในฐานะแม่บ้านลดลง เธอหันไปสนใจกิจกรรมสังคมกับเพื่อนสมัยเรียนมากขึ้น บางสัปดาห์ก็เดินทางไปทริปสปา หรือท่องเที่ยวต่างจังหวัดกับกลุ่มเพื่อนหลายวันติด อาทิตย์ซึ่งเพิ่งจะเกษียณตัวเองจากธุรกิจส่วนตัว และส่งต่อให้นัดดูแลต่อ จึงมีเวลาว่างมากมายอย่างที่ไม่เคยชิน เขาพยายามชวนวันไปทานข้าว หรือไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่ก็มักถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลต่างๆ นานา เขานั่งคนเดียวในห้องทำงานใหญ่ มองดูรูปครอบครัวที่เคยอบอุ่น เขารู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นชายชราที่ถูกลืมเลือนในบ้านหลังนี้ ความเงียบในบ้านเจือจางด้วยความว้าเหว่ การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นในวันเกิดแพรวา นัดติดประชุมสำคัญที่ยกเลิกไม่ได้ในต่างประเทศ เขาลืมส่งของขวัญ แม้กระแต่การบอกกล่าวผ่านข้อความง่ายๆ แพรวานั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจในบ้าน อาทิตย์ซึ่งเป็นคนเดียวที่จำเรื่องนี้ได้ เพราะวันไปเที่ยวกับเพื่อน จึงตัดสินใจโทรไปหาลูกสะใภ้เพื่อกล่าวคำอวยพร และชวนเธอออกไปทานข้าวเย็นแทนที่นัด ที่ร้านอาหาร แพรวารู้สึกซาบซึ้งในความเอาใจใส่ของพ่อตา ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เธอขาดหายไปนาน พวกเขาคุยกันไม่เฉพาะเรื่องทั่วไป แต่เริ่มเล่าเรื่องในความในใจเล็กๆ น้อยๆ อาทิตย์บ่นเบาๆว่าวันไม่ค่อยให้เวลากับเขา ส่วนแพรวาก็แสดงความเหนื่อยใจกับการทำงานของนัดอย่างระมัดระวังและตรงไปตรงมา หลังจากวันนั้น ช่องทางแชทจึงถูกเปิดขึ้น เริ่มจากส่งรูปอาหารที่ทาน ส่งลิงก์บทความที่น่าสนใจ จนกลายเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ในแต่ละวัน แพรวาอาจส่งรูปดอกไม้ที่ซื้อมาแต่งบ้านพร้อมข้อความ ซื้อมาแต่งบ้านค่ะ หวังว่านัดจะสังเกตเห็นบ้าง พร้อมกับอีโมจิยิ้มเจือน อาทิตย์ตอบกลับมาว่า สวยมากครับ ลูกชายผมโชคดีที่มีเมียรักรักสวยรักงาม แต่เขาน่าจะให้เวลากับของสวยงามในบ้านบ้าง พวกเขาเริ่มกลายเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน อาทิตย์ให้คำแนะนำแพรวาในเรื่องการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ และการจัดการบ้านซึ่งเป็นเรื่องที่เขาถนัด ในขณะที่แพรวาก็สอนอาทิตย์เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และเป็นผู้ฟังที่แสนดีให้เขาตลอด ทั้งคู่ต่างรู้สึกมีคุณค่าและถูกเข้าใจเมื่อได้คุยกัน ซึ่งเป็นความรู้สึกที่พวกเขาไม่ได้รับจากคู่สมรสของตัวเองอีกต่อไป แม้แต่วันเอง ซึ่งมักจะไม่อยู่บ้าน ก็ยังเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง ทำไมพักนี้อาทิตย์ถึงได้ติดมือถือมากนัก เหมือนมีคนมาคุยด้วยตลอดเวลา แต่เธอก็เพียงคิดในใจแล้วปล่อยผ่าน เพราะนึกว่าเป็นเพื่อนทางธุรกิจเก่า ในขณะที่นัดที่กลับบ้านมาในสภาพเหนื่อยล้า บางครั้งก็เห็นแวบๆว่าภรรยาของเขากำลังยิ้มและพิมพ์ข้อความบนโทรศัพท์ แต่เมื่อเข้าใกล้เธอก็ปิดหน้าจอลง เขาไม่คิดมากเพราะมั่นใจในตัวแพรวาและพ่อของตนเอง พวกเขากำลังเดินเล่นอยู่บนขอบเหวแห่งความสัมพันธ์ โดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังสร้างสะพานที่นำไปสู่หายนะ ด้วยอิฐก้อนแรกแห่งความเอาใจใส่และความเข้าใจผิดเวลา เส้นทางที่ควรจะเป็นเพียงสายบาง เริ่มสั่นสะเทือนมากขึ้นทุกวัน ทุกคนในครอบครัวต่างก็เหงาและห่างเหิน แต่แทนที่จะหันหน้าเข้าหากัน และสื่อสารเพื่อแก้ปัญหา กลับเลือกหาความอบอุ่นจากความสัมพันธ์ที่เสี่ยงและอันตรายที่สุด
ความสัมพันธ์ระหว่างอาทิตย์และแพรวา ค่อยๆ เปลี่ยนจากความเอาใจใส่ธรรมดา สู่ความใกล้ชิดที่ลึกซึ้งและอันตรายขึ้นทุกวัน เส้นขีดจำกัดที่ควรจะอยู่ระหว่างพ่อตากับลูกสะใภ้เริ่มถูกบดบังและถูกลบเลือนไปทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว การแชทระหว่างพวกเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การส่งรูปหรือบทความอีกต่อไป แต่กลายเป็นการพูดคุยที่เปิดเผยความรู้สึกลึกๆ ค่ำคืนหนึ่ง หลังจากนัดต่อว่าแพรวาเรื่องใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ซึ่งเป็นเงินของเธอเอง แพรวาร้องไห้ด้วยความน้อยใจ และสิ่งที่เธอทำไม่ใช่การหันไปหาสามีเพื่ออธิบาย แต่คือการส่งข้อความหาอาทิตย์ ลุงอาทิตย์คะ หนูรู้สึกว่าไม่ใช่ภรรยาที่ดีเลยหรือเปล่า ทำไมนัดถึงมองหนูเป็นแค่ตัวสร้างปัญหา อาทิตย์ซึ่งกำลังนั่งดื่มวิสกี้คนเดียว เพราะวันไปเที่ยวกับเพื่อนอีกแล้ว ก็ตอบกลับไปด้วยความสงสารและเห็นใจ ไม่ใช่เลยครับแพรวา ลุงว่าแพรวาเป็นภรรยาที่ดีมากๆแล้ว น้องนัดอาจเป็นห่วง และลุงคิดว่านัดคงไม่ได้ตั้งใจหรอก ไว้เดี๋ยวลุงจะคุยกับเขาให้นะ พวกเขาร่ำเล่าเรื่องในอดีตให้กันฟัง อาทิตย์ได้เล่าชีวิตวัยที่ต้องสู้ชีวิต แพรวาเล่าถึงความฝันที่ต้องละทิ้งเพราะการแต่งงาน การเป็นผู้ฟังที่ดีของกันและกันทำให้ทั้งคู่รู้สึกถึงความพิเศษของกันและกันมากกว่าที่มีกับคู่สมรส การพบกันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในบ้านอีกต่อไป แต่เริ่มมีนัดนอกสถานที่ด้วยข้ออ้างที่ฟังขึ้นเสมอ แพรวาบอกนัดว่า เธอต้องการคำแนะนำทางการลงทุนจากผู้เชี่ยวชาญเหมือนกับลุงอาทิตย์ ดังนั้นทั้งคู่จึงนัดทานข้าวเที่ยงกันเพื่อดูพอร์ตการลงทุนของแพรวา ซึ่งการนัดหมายเหล่านี้มักยืดเยื้อไปเป็นชั่วโมงด้วยการพูดคุยเรื่องอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เรื่องเงินทอง อาทิตย์บอกวันว่า แพรวาขอให้ไปช่วยเลือกของขวัญให้นัด เพราะเธอตัดสินใจไม่ถูก ดังนั้นทั้งคู่จึงใช้เวลาบ่ายวันเสาร์ด้วยกันในห้างสรรพสินค้า การเดินช้อปปิ้งด้วยกันดูเหมือนครอบครัว แต่ความรู้สึกนั้นกลับแตกต่างออกไป ในรถระหว่างทางไปยังที่ต่างๆ การพูดคุยของทั้งคู่เริ่มจะลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มมีเรื่องตลกที่ไว้คุยกันสองคน มีรหัสลับในคำพูดบางคำ และมีเพลงที่ฟังด้วยกันในรถ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับคู่สมรสของพวกเขาเลย จิตใจของทั้งคู่เริ่มรู้สึกต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้กำลังจะข้ามเส้น อาทิตย์เขาบอกตัวเองว่า ฉันแค่กำลังเป็นพ่อตาที่ดี ดูแลลูกสะใภ้ในเมื่อลูกชายตัวเองไม่ทำหน้าที่สามีที่ดี เธอเหงา ฉันเองก็เหงา เราแค่เป็นเพื่อนที่ดีให้กันและกัน มีอะไรผิดไหมนะ เขามองว่าตัวเองเป็นผู้ให้ความอบอุ่นและทำหน้าที่ในส่วนที่ขาดหายไปแทนนัดก็เท่านั้นเอง แพรวาเธอเองก็พูดกับตัวเองเช่นกัน ลุงอาทิตย์เป็นคนดีมาก เข้าใจหนูมากกว่าสามีหนูอีก เขาเหมือนพ่อแท้ๆของหนูเลย แต่ในใจกลับรู้สึกว่าไม่ใช่ความรู้สึกแบบลูกกับพ่อเสียทีเดียว เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย แค่พูดคุยกันปกติแค่นั้น ทั้งสองต่างให้เหตุผลว่าไม่มีอะไรเกินเลย และแค่นี้ไม่ใช่เรื่องผิด ซึ่งพวกเขาใช้คำว่าเกินเลย เป็นเสมือนกำแพงปกป้องตัวเอง ที่พวกเขาบอกกับตัวเองว่าจะไม่มีวันก้าวข้ามเป็นอันขาด แม้จะมีสัญญาณเตือนจากในใจลึกๆก็ตาม หลังจากนัดพบกันตามลำพังหรือแชทดึกๆ ทั้งคู่ต่างรู้สึกผิดปกติบางอย่าง แต่ก็บอกกับตัวเองเสมอว่าเป็นเรื่องปกติ วันหนึ่ง วันพูดชุ่นลอยๆว่า ทำไมพักนี้ แพรวามาหาลุงอาทิตย์บ่อยจังนะ มีเรื่องอะไรทำไมถึงไม่คุยกับนัท อาทิตย์ตอบอย่างหงุดหงิดว่า ก็เธอมีเรื่องอื่นๆ ที่อยากปรึกษาผมบ้างไม่ได้หรือยังไง การตอบแบบนี้ทำให้วันไม่กล้าที่จะถามต่อ ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ทางนัทเองก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจที่ทั้งภรรยาเขา และพ่อตาต่างสนิทกันมาก แต่ด้วยความที่ทั้งคู่ต่างยุ่งมาก โดยเฉพาะเขาที่ตอนนี้กำลังพยายามจะสร้างครอบครัวให้ดีที่สุด เขาจึงทำได้แค่เชื่อใจภรรยา และเขาเองก็คิดว่าเธอคงเข้าได้ดีกับพ่อของเขาจริงๆ เขาจึงเลิกคุยเรื่องนี้ไป ตอนนี้ความสัมพันธ์ของลูกสะใภ้และพ่อตาดูเหมือนกับเส้นเชือกที่เริ่มผูกเข้าหากัน ทุกการพบปะ ทุกข้อความ คือการก้าวเดินบนเส้นด้ายที่บางเบาเหนือหุบเหวแห่งหายนะ พวกเขาเริ่มรู้สึกตื่นเต้นกับความลับและความสัมพันธ์แบบนี้ ที่ไม่เคยได้รับจากคู่ชีวิตของพวกเขาเลย ทั้งคู่เริ่มถลำลึกมากขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เหมือนว่าการกระทำของทั้งคู่จะเริ่มทำลายจิตสำนึกของพวกเขาเองลงทีละนิด ตอนนี้พวกเขากำลังเล่นกับไฟ โดยที่ไม่ยอมเข้าใจเลยว่าไฟนั้นร้อนแค่ไหน
ความตื่นเต้นและความรู้สึกต้องการที่ทั้งอาทิตย์และแพรวากดเก็บไว้ เริ่มรอวันปะทุอยู่ สภาพแวดล้อมและโอกาสกลายเป็นเชื้อเพลิงที่พร้อมจะจุดระเบิด ให้กับความสัมพันธ์ที่เกินเลยนี้ในชั่วพริบตา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคร้ายหรือโชคดีกันแน่ นัดจำเป็นเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อติดตามดีลใหญ่ที่เขาลงทุนไว้มากมาย เป็นเวลาอย่างน้อย 3 วัน ส่วนวันจัดทริปไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนที่หัวหินเป็นเวลา 4 วัน ทิ้งให้อาทิตย์และแพรวาอยู่ในเมืองเดียวกัน โดยมีระยะห่างเพียงการโทรศัพท์1ครั้ง หรือการขับรถไม่กี่นาทีเท่านั้น เมื่อนัดและวันได้ออกเดินทางแล้ว แพรวาเริ่มรู้สึกไม่ดีและป่วย เพราะเธออาหารเป็นพิษ อีกทั้งยังรู้สึกเหนื่อยและเครียดกับงานที่ต้องรีบเคลียร์ให้จบในสัปดาห์นี้อีก แทนที่เธอจะโทรหานัดแม่ของเธอหรือเพื่อนร่วมงานเพื่อระบายปัญหานี้ แต่เธอกลับนึกถึงอาทิตย์ และกดโทรหาเขาทันที ว่าไงแพรวา หนูมีอะไรหรอ อาทิตย์ถามด้วยเสียงที่ดูตื่นเต้นและสนุกสนใจ ลุงอาทิตย์คะ เสียงเธออ่อนแรงและสั่นเล็กน้อย หนูไม่ค่อยสบายเลยค่ะ รู้สึกไม่ดี คุณลุงช่วย แน่นอนว่าคำพูดของเธอในตอนนี้เหมือนคำออดอ้อน นั่นทำให้อาทิตย์ไม่ลังเลและรีบไปหาเธอทันที รถของอาทิตย์จอดที่ใต้ตึกของอพาร์ตเมนต์อย่างรวดเร็ว เขารีบวิ่งขึ้นมาที่ชั้นที่ลูกสะใภ้พักอยู่ ก่อนจะไขกุญแจที่นัดทำให้อาทิตย์เก็บไว้ชุดหนึ่ง เผื่อมีปัญหาเขาจะได้เข้าห้องเขาได้เลย ลุงมาแล้วหนูแพรวาเป็นอะไรมากไหม อาทิตย์รีบตรงไปหาแพรวา พลางประคองตัวเธออย่างทนุถนอม เขาพาเธอไปที่โซฟา ก่อนจะเอามือทาบที่หน้าผากเพื่อดูว่าเธอตัวร้อนไหม เขาช่วยเธอลุกขึ้นนั่งเพื่อกินยา เขาห่มผ้าให้เธอ เขาต้มข้าวต้มให้เธอกิน เขานั่งอยู่ข้างๆเพื่อดูให้แน่ใจว่าเธอโอเคแล้วจริงๆ ในตอนนี้แพรวาที่รู้สึกมาตลอดว่าเธอนั้นอยู่คนเดียว ไม่มีใครดูแล น้ำตาเธอค่อยๆไหลออกมา นั่นไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่นั่นเพราะเธอรู้สึกดีมาก ขอบคุณนะคะ ลุงอาทิตย์ เสียงเธออ่อนแรงและสั่นเล็กน้อย เสียงนั้นเริ่มทำให้อาทิตย์รู้สึกอะไรบางอย่าง และเมื่อตกดึกในห้องเงียบสงัดมีเพียงเสียงของทีวีที่เล่นหนังเก่าที่ทั้งคู่ชอบดู ไม่มีคำพูดใดๆจากทั้งคู่ ทั้งสองมองหน้ากันราวกับพูดผ่านสายตา เมื่ออาการของแพรวาดีขึ้น เธอเริ่มที่จะพูดถึงชีวิตการแต่งงาน ที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเธออยู่คนเดียว และมันทั้งรู้สึกผิดหวัง และน่าเจ็บปวดมากแค่ไหน น้ำตาของแพรวาเริ่มไหลอีกครั้ง อาทิตย์ที่นั่งฟังเรื่องของเธอมาสักพัก เขาใช้มือค่อยๆต่อยลงที่แก้มของแพรวา ก่อนจะเอานิ้วโป้งปาดน้ำตาเธอเบาๆ สัมผัสที่แพรวาได้รับช่างแตกต่างจากที่เธอเคยรู้สึก เธอเริ่มหวั่นไหว ในทางอาทิตย์เองเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง ครั้งที่เขาได้รู้สึกเหมือนได้ปกป้องและอยากปกป้องใครสักคนที่กำลังร้องไห้ แพรว เสียงของอาทิตย์นุ่ม ลึกและหนักแน่น จนแพรวารู้สึกอบอุ่นราวกับเธอได้รับการโอบกอดในรอบหลายปี ลุงอาทิตย์ เธอตอบเขากลับและจับมืออาทิตย์ไว้โดยไม่ได้คิดจะปัดมือเขาออก ในวินาทีนั้นไม่รู้เพราะพิษไข้หรือบรรยากาศพาไป
ทั้งคู่ต่างสบตากันก่อนที่แพรวาจะค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ เป็นการส่งสัญญาณ สัญญาณที่ไม่ต้องมีเสียงใดๆ อาทิตย์โน้มหน้าเข้าไปใกล้เธอ จนลมหายใจสัมผัสกันอย่างช้าๆ ตอนนี้เส้นของความรู้สึกผิด และกำแพงที่ทั้งสองกั้นไว้ถูกพังทลายลง สิ่งที่แพรวากำลังได้รับ เธอรู้สึกถึงมันได้อย่างไม่ขัด เพราะมันเป็นเหมือนสิ่งที่เธอตามหามาตลอดชีวิตการแต่งงาน ทั้งคู่ไม่ได้ขยับไปไหน ทั้งสองต่างใช้เวลาร่วมกันบนโซฟาตัวนั้นตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าทั้งสองตื่นขึ้นมาด้วยท่าทีที่ตกใจ ไม่ใช่การนอนกอดกันอย่างคนรัก เรื่องเมื่อคืนเกิดขึ้นด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ทั้งคู่ไม่กล้าแม้แต่สบตากันอย่างที่เคย อาทิตย์มองดูมือของตัวเอง รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต แพรวาดึงผ้าห่มมาคลุมตัว ความรู้สึกผิดมหาศาลถาโถมเข้ามา จนเธออยากจะอาเจียนออกมา เรา อาทิตย์เริ่มพูดออกมาได้ แต่ยังไม่ทันได้จะพูดต่อ น้ำตาของแพรวาไหลอาบแก้ม ตอนนี้เธอรู้สึกสะอิดสะเอียนตัวเอง รู้สึกว่าเธอได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ และสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ไม่มีคำพูดใดๆออกมา ทั้งคู่นั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้วยบรรยากาศที่ตึงเครียดที่สุดในชีวิต เรื่องที่เกิดขึ้น แม้มันจะเป็นสิ่งที่เธอฝันถึงมาตลอด แต่มันก็ไม่ควรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างอาทิตย์และเธอ ในตอนนี้เธอไม่ได้ทรยศแค่นัดและวัน แต่เธอทรยศตัวเธอเอง ตัวเธอที่สัญญากับนัดในวันแต่งงานว่าจะซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป
ความผิดพลาดในคืนนั้น ได้ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในใจของทั้งอาทิตย์และแพรวา สภาพจิตใจที่บอบช้ำ และความรู้สึกผิดที่รุนแรง ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของทั้งคู่ไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งอาทิตย์และแพรวา เริ่มแสดงอาการผิดปกติออกมาอย่างชัดเจน ทั้งคู่พยายามหลีกเลี่ยงการพบกัน แม้ในงานครอบครัว เมื่อทั้งคู่ต้องพบปะกัน ก็จะไม่สบตากัน มีเพียงคำทักทายสั้นๆ แล้วรีบห่างออกไป แพรวามักจะกระวนกระวายเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ หรือเมื่อมีคนพูดถึงชื่ออาทิตย์ เธอเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ และเบื่ออาหาร อาทิตย์กลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย โดยเฉพาะเมื่อวันถามถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เขาจะตอบอย่างหุนหันพลันแล่น หรือไม่พอใจโดยไม่มีเหตุผล นัดและวันเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ วันพูดกับนัดว่า พ่อของเธอเป็นอะไรไม่รู้ เหมือนมีเรื่องอะไรซ่อนไว้จากพวกเรา นัดก็รู้สึกได้ว่า แพรวามีอะไรเปลี่ยนไป เธอเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง และมักจะตกใจง่าย เมื่อเขาเข้ามาใกล้โดยไม่ให้เสียง นัดเริ่มสงสัยมากขึ้น เขาจึงเริ่มสืบหาความจริง เขาตรวจสอบบันทึกการโทรและข้อความในโทรศัพท์ของแพรวา ซึ่งเธอลบอย่างระวังแล้ว แต่ก็ยังมีร่องรอยบางอย่างเหลืออยู่ เขาสังเกตเห็นว่า พ่อของเขาเปลี่ยนรหัสผ่านโทรศัพท์ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาพบผ้าพันคอของแพรวาที่รถของพ่อ ผืนที่เขาซื้อให้ตอนครบรอบวันแต่งงานปีแรก และเขาถามมันว่าหายไปไหนมาตลอด แต่เธอโกหกเขา บอกเอาไปให้แม่ที่ต่างจังหวัดแล้ว มีวันหนึ่ง เขาได้นัดทุกคนมากินข้าวที่บ้าน และพบว่าแพรวามีท่าทีที่วิตกและอึดอัดมากๆ นัดตัดสินใจอาทิตย์อย่างตรงไปตรงมา พ่อครับ ผมมีเรื่องอยากถามหน่อย นัดเริ่มต้นด้วยเสียงเรียบๆ พ่อกับแพรวามีอะไรกันหรือเปล่า อาทิตย์พยายามปฏิเสธ แต่ท่าทางที่ลังเลและสีหน้าของอาทิตย์ มันอธิบายทุกอย่างมากพอแล้ว ในที่สุด นัดก็เริ่มเค้นถามความจริงจากแพรวาด้วยสีหน้าที่จริงจังและกดดัน จนเธอทนไม่ไหว เธอเริ่มร้องไห้และพรั่งพรูความจริงทุกอย่างออกมาทั้งหมด ตอนนี้ทุกอย่างได้ระเบิดออกมาหมดแล้ว รวมถึงความรู้สึกของนัดที่แตกสลายไปพร้อมกับความจริง วันที่ได้ทราบความจริงก็ไม่ต่างกัน ฉันไว้ใจพวกเธอทั้งคู่ แต่ทำไมทำกับฉันแบบนี้ นัดรู้สึกโกรธ และรู้สึกถูกหักหลังที่สุดในชีวิต พ่อกับภรรยาเองนะ นี่ผมจะไว้ใจใครได้อีก ตอนนี้ทั้งอาทิตย์และแพรวา ถูกสายตาของนัดและวันมองดูด้วยความผิดหวังและความโกรธ ไม่มีคำพูดใดออกมาจากคนทั้งคู่ มีเพียงความเงียบที่เรียกว่าการยอมรับ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนร่วมกันสร้างมา เป็นบทเรียนที่ทุกคนต้องเรียนรู้ด้วยความเจ็บปวด
ความจริงที่ถูกเปิดเผยส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทุกคนในครอบครัว เหมือนระเบิดลูกใหญ่ที่ถูกจุดระเบิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยสร้างมาถูกทำลายลงภายในชั่วพริบตา ทางด้านนัดในตอนนี้ เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกพังทลาย สามีที่ต้องเผชิญกับการหักหลังจากสองคนที่เขารักและเชื่อใจที่สุด ความโกรธและความเจ็บปวดทำให้เขาไม่สามารถคิดหรือทำอะไรได้เป็นเวลาหลายวัน เขาปิดตัวเองจากครอบครัวและเพื่อนๆ ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมนอน เพียงแต่ดื่มสุราอย่างเดียวเพื่อลืมความจริง ทำไม ทำไมสองคนนี้ถึงทำได้ลงคอ ทั้งพ่อ ทั้งแพรวา เขาพูดซ้ำๆกับตัวเองด้วยเสียงที่เศร้าและสูญเสีย ทางด้านวัน ความเจ็บปวดของเธอลึกซึ้งกว่าทุกคน เธอไม่เพียงเสียสามี แต่ยังเสียความเชื่อใจในลูกสะใภ้ เธอรู้สึกโกรธแค้นที่สุดในชีวิต ฉันดูแลเธอเหมือนลูกแท้ๆ นี่คือการตอบแทนหรือ เธอตัดสินใจย้ายออกจากบ้านทันที ไปอยู่ที่โรงแรมก่อนแล้วค่อยหาบ้านใหม่ ความรู้สึกอับอายทำให้เธอไม่อยากพบปะกับใครอีก แม้แต่เพื่อนสนิท ทางด้านอาทิตย์ เขาต้องเผชิญกับความอับอายและความรู้สึกผิดที่สุดในชีวิต ลูกชายไม่ยอมพูดด้วย ภรรยาทิ้งเขาไป เขาต้องอยู่คนเดียวในบ้านใหญ่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เขาพยายามขอโทษหลายครั้ง แต่ทุกครั้งกลับได้รับในการปฏิเสธ ฉันเสียทุกอย่างแล้ว ชื่อเสียง ครอบครัว ความนับถือ เขานั่งก้มหน้าอยู่คนเดียวในห้องทำงาน ทางด้านแพรวา เธอต้องแบกรับทุกอย่างทุกความผิดหวังจากทุกคน โดยเฉพาะนัดที่ปฏิเสธเธอทันทีและไม่ต้องการฟังคำแก้ตัวใด ๆ ทั้งสิ้น ความรู้สึกผิดและความอับอายทำให้เธอไม่อยากมีชีวิตอยู่ ฉันทำพลาดไปแล้ว และไม่มีทางแก้ไข เธอร้องไห้อยู่คนเดียวทุกคืน ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายในวงสังคม เพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงานเริ่มสงสัย อาทิตย์ต้องลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาที่เขาทำอยู่ เพราะทนคำพูดและข่าวลือไม่ไหว วันเสียเพื่อนสนิทหลายคนที่รู้ข่าวและเริ่มตัดความสัมพันธ์ แพรวาต้องย้ายออกจากคอนโดและกลับไปอยู่กับยายที่จังหวัด โดยต้องแบกรับคำถามจากคนรอบข้าง สำหรับอาทิตย์ เขาตระหนักว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัว การแสวงหาความอบอุ่นทางอารมณ์จากลูกสะใภ้คือความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดสำหรับแพรวา เธอเรียนรู้ว่าการแก้ปัญหาความเหงาโดยการหาความสนใจจากพ่อตา เป็นทางเลือกที่ผิดที่สุดสำหรับนัทเขาตระหนักว่าการทุ่มเทให้งานอย่างเดียวโดยละเลยครอบครัว อาจนำไปสู่ความเสี่ยงอย่างคาดไม่ถึงสำหรับวัน เธอรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ใส่ใจครอบครัวมากพอ จนทำให้สามีหันไปหาคนอื่น นัทและแพรวาตกลงอย่าขาดกันโดยนัทไม่ได้รับค่าชดเชยจากการฟ้องชู้ และไม่ให้อะไรแพรวาเพิ่ม อาทิตย์และวันตัดสินใจแยกกันอยู่อย่างถาวร โดยวันยื่นหย่าหลังจากนั้น1 เดือน อาทิตย์ขายบ้านหลังใหญ่ และย้ายไปอยู่เมืองเล็กๆ โดยลำพัง แพรวาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดและเริ่มทำงานใหม่ โดยพยายามลืมเรื่องราวในอดีต